สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอดมินทางช่อง Chomkhong Channel ก็มีเรื่องราวต่างๆ ในแวดวงบันเทิง วงการหมอร้องหมอลำ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าค่ะ มื้อนี้แอดมินก็สิหยิบยกเอาเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหค บอสนกพงศกร มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่านั่นล่ะค่ะ สำหรับมื้อนี้เรื่องราวที่สินำมาเว้าฮอดเว้าถึง ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของน้องยูกิเพ็ญผกานะคะ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีค่ะ ว่าตอนนี้ทางคณะหมอลำเสียงวิหคเอง ก็ถือได้ว่ามีงานที่หลากหลายรูปแบบมากๆ เลยเนาะค่ะ แต่ที่หลักๆ นะคะ ก็น่าสิเป็นการออกงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนี่ล่ะค่ะ ตอนนี้ก็ได้มีคิวงานอัปเดตออกมาอยู่เรื่อยๆ เลยเนาะค่ะ ซึ่งล่าสุดก็ได้เป็นคิวงานของน้องยูกินะคะ ที่เทื่อนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตของตัวน้องเองเลยค่ะ โดยเทื่อนี้ก็เป็นการโพสต์ผ่านทางแฟนเพจของร้านตะวันนานครพนมนะคะ โดยมีเนื้อความว่า สถานีต่อไปเอาใจสายหมอจ้า เอาจวด แล้วก็ยังบอกอีกว่า ยูกิเพ็ญผกา เต็มวงใหญ่ 14 ธันวาคม 65 เข้าฟรี 2 ทุ่ม หลัง 2 ทุ่มบัตร 100 บาท นี่ก็คือข้อความที่ทางแฟนเพจร้านตะวันนานครพนมเพิ่นได้โพสต์เนาะค่ะ ก็เหมือนว่าสิเป็นงานของทางร้านนั่นเองค่ะ ก็ต้องมารอติดตามรับชมกันเนาะค่ะ ซึ่งทางแม่อุ้ม แม่ของน้องยูกิเอง ก็ได้มีการแชร์ออกมาว่า วันที่ 14 ชาวนครพนมเจอกันค่ะ ก็รอติดตามกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด ม่วนคักส่ำใดเนาะค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาก็สิได้เห็นน้องยูกิมีงานตามร้าน ตามร้านจั่งซี้สมัยที่อยู่ในช่วงไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะค่ะ เทื่อนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับแฟนๆ แฟนคลับแฟนเพลงที่อยู่ใกล้เคียงร้านนะคะ ก็สามารถให้กำลังใจน้องกันได้เด้อค่ะ งานนี้ก็ถือว่าพิเศษมากๆ เลยนะคะ เพราะว่าก็ได้เข้าฟรีก่อน 2 ทุ่มเนาะค่ะ จั่งใดก็มารอติดตามกันค่ะ สำหรับงานในเทื่อนี้ ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางไกลก็รอรับชมบรรยากาศเนาะค่ะ ซึ่งอาจจะเห็นได้จากพ่อตุ้ม หรือว่าแม่อุ้ม ที่จะมีการไลฟ์สดให้ได้เห็นกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งที่เห็นได้ว่าคิวงานของน้องยูกิว่างพอดี ก็สิถืกกันกับช่วงของทางคณะหมอลำเสียงวิหค เพิ่นได้พักวงพอดีเนาะค่ะ ก็คือช่วงวันที่ 13 ถึง 16 นั่นเองค่ะ โตน้องยูกิเองก็เลยสิพอมีเวลามาร่วมงานกับทางด้านตะวันนานครพนมเนาะค่ะ เพื่อที่สิมอบความสุขให้กับแฟนๆ ได้รับชมกันนั่นเองค่ะ จั่งใดก็สามารถรอติดตามกันได้ค่ะ การันตีได้เลยว่า ในเทื่อนี้สิได้เห็นบรรยากาศการจัดเต็มของน้องยูกิออกมากันอย่างแน่นอนค่ะ รับรองว่าแฟนๆ แฟนคลับ FC ของน้องบ่มีผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินทางช่อง Chomkhong Channel ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ FC ของน้องยูกิเพ็ญผกาค่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่อง Chomkhong Channel ค่ะ ขอให้พี่ๆ ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง ตลอดปีและตลอดไปค่ะ สุขสำบายดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ